สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูกับข้าวแบบง่ายๆ อร่อยๆทานกันนะคะ วันนี้ขอเสนอเมนูปลานิลทอดราดด้วยซอสมะขามฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ ปลาทอดก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน น้ำซอสก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มตาม ทานรวมกันทุกอย่างอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกเลยนะคะ พอเราได้ปลานิลมาแล้วค่ะ เราก็จะนำไปขอดเกล็ดเอาขี้เอาไส้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำปลามาแล่เอาแต่เนื้อ จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการ พอได้ชิ้นปลามาแล้วเราก็จะนำชิ้นปลามาคลุกกับแป้งข้าวเจ้า หรือว่าแป้งทอดกรอบบางๆนะคะ เวลาทอดปลาของเราจะได้กรอบนอกนุ่มในค่ะ สำหรับปลาก็จะใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ พอเราคลุกชิ้นปลาเสร็จแล้วสำหรับตัวปลาเราก็จะคลุกกับแป้งข้าวเจ้าเหมือนกันค่ะ ก็คลุกบางๆพอนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมทอดปลากันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไปรอให้น้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็จะใส่ชิ้นปลาลงไปค่ะ ไฟที่ใช้ในการทอดก็ใช้ไฟกลางๆนะคะ ช่วงแรกๆที่เราใส่ชิ้นปลาลงไปอย่าเพิ่งคนหม้อค่ะ เพราะจะทำให้ปลาของเราเละได้ พอปลาของเราเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็สามารถคนหม้อได้เลยค่ะ ก็คนเพื่อให้ชิ้นปลาของเราสุกอย่างทั่วถึงนะคะ จากนั้นเราก็จะทอดต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟกลาง เพื่อให้ปลาของเราเหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะสำหรับปลาก็เหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ พอตักออกแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวปลามาทอดต่อเลยนะคะ พอใส่ปลาลงไปแล้วเราก็จะทอดต่อด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนกว่าปลาของเราจะเหลืองกรอบดีทั้งสองด้านค่ะ สำหรับตัวปลาของเราก็เหลืองกรอบดีทั้งสองด้านใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำซอสมะขามนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป 2 ช้อนแกงพูนๆ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกสูตรเข้มข้น 3 ช้อนแกง ความเปรี้ยวของมะขามแต่ละที่อาจจะมีความเปรี้ยวที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถปรับรสได้เลยค่ะ น้ำปลาอย่างดี 2 ช้อนแกง น้ำสะอาด 2 ช้อนแกงค่ะ สุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้นะคะ ใส่ชูรสลงไปนิดนึงค่ะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบความสะดวกเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเคี่ยวต่อด้วยไฟกลางๆค่ะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เพื่อให้น้ำซอสของเรามีความเหนียวข้นขึ้นนิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับน้ำซอสมะขามของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสชาติให้ได้เปรี้ยวหวานเค็มตาม หรือสามารถปรับรสได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเช็คดูค่ะว่าน้ำซอสของเราเหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการหรือยังนะคะ โดยการใช้ช้อนตักขึ้นมาดูแบบนี้ค่ะ ถ้าน้ำไหลช้าๆแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการจัดเสิร์ฟค่ะ เราก็จะนำตัวปลามาวางนะคะ แล้วก็นำชิ้นปลามาวางทับอีกทีหนึ่งนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ราดลงไปด้วยซอสมะขามให้ฉ่ำๆไปเลยค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยผักชีแล้วก็พริกแห้งทอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำปลานิลทอดซอสมะขามนะคะ ปลาก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน น้ำซอสเข้มข้น เปรี้ยวหวานเค็มตามอร่อยมากๆเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ